เอฟ ซี เห็นอะไรไหมครับนู่นนะครับ ครับนี่ก็เขาเรียกว่าดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์ก็ยัง ไม่ตกดินอยู่นะครับ เอฟ ซี ดวงจันทร์ใหญ่ๆนะครับ เอฟ ซี
โอ้โหมือนี่สั่นเลยครับพี่น้อง
ไปไหมแม่ดาเดี๋ยว แม่ดาถวายน้ำก่อนเด้อ
นี่นะครับเอฟ ซี เมื่อคืนนี้เขาเอามาส่งนะครับ
มือสั่นยังจะ
เพราะว่า
โอ้โห
ดู
วัน
เย็น
สวยงามมากเลยนะครับเอฟ
นี้วันสำคัญวันพระใหญ่
ซี
บายซีเอาสิบล้อมาเลยเหรอคะใช่ค่ะ
โอ้โห
ยาติ๊กสวัสดีค่ะคุณยาติ๊กนะคะ
เดี๋ยว
นี่นะครับเมื่อคืนนี้เขาก็เอานี้นะครับมาลง
หนึ่ง
ลงใบสีนะครับเอฟ
ไว้ที่หัวจะได้ค่อยเอาความอุ่นของมือกันเนาะ
ซี นะครับเขาก็ทำทั้งคืนนะครับเมื่อคืน
พอมันสิแล้วก็นั่งชิวตัวบาดนี้ไม่ชมบรรยากาศไป
เมื่อวานก็มาอยู่ยาม
คุณ เอ พีพี
อยู่เวรมาเล่น
นะคะที
ด้วยนะครับเอฟ
โอเอ็น นะคะสวัสดีจ้า
ซี เมื่อคืนนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ
ผู้ท่าคอยบายสีผู้เดียวก็แล้วไอ้น่ะ
เมื่อคืนนี้ไม่ได้ถ่าย
ตำรวจ
ไม้ก็มีแต่
นะครับ
นอน
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่เมื่อคืนนี้มันยอมนอน
แล้วก็กำลังเย็บอยู่
กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่รับชมช่องแม่ดานะคะ
คุณออนนะคะสวัสดีค่ะ สาธุกับ
วันนี้นะ
เจ้าด้วยเด้
อ๋อ
อนะคะค่ะ
นะครับเย็บทั้งคืนนะครับ เอฟ ซี
น้องทีมงานที่
ดูการทำฝีมือ
นี่นะครับตอนเช้าก็ยังเย็บอยู่
บายสีนะ
เลียน
นะครับ
คะ
แขน
channel คุณเนรมิตนะคะสวัสดี
เลียนแขน เลียนแขน
แบบว่า
อืม
อืม นี่ดอกไม้แต่ละดอก
อือ
โอ้ยยายเจ้าจะเฝ้าพับหงมันเปียก
สวยงามมาก
หงมันเปียกมันถึงหมอกัน
ดูสวยมากนะครับ เอฟ ซี อ่
กินไปน้ำหลักนั่นก่อน
ดอกไม้แต่ละดอกสวยงามมากแล้วก็
า
คนที่เย็บพานบายศรีนะคะทำ
นี่เสียงพัดลม
ทั้งคืนนะคะ
โอ้นี่ทำเป็นพวงมาลัยด้วยนะข้างล่างอ่ะ
ทำทั้งคืน
หนาวมันอาบน้ำ
ที่เป็นย้อยๆอ่ะ
หนาวต้องห่อผ้าแบบนี้แหละค่ะ
พวงมาลัย สวยงาม
บ่อาบก็เป็นไว้แล้วจะอาบบ้านมาแล้ว
วันนี้พี่เดินทางจากเชียงใหม่ไประยองนะคะโอ้ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
อืม
คุณจันยานะคะหัวใจพลังบวกนะคะคุณ
อ่าในการเดินทางก็ให้ระมัดระวังนิดนึงเนาะ
ธรรมะ
นะช่วงปีใหม่นะคะ
นาดินนะคะ
ทุกคนก็ทยอย
ธรรมะนา
ดู
เดินทางกลับ
ดินแม่
สวยๆครับ เอฟซีอ่า
ไปเที่ยวปีใหม่กลับมงกลับบ้านนะคะ
ดู
กลุ่มนี้สวยมากๆเขา
ค่ะ
ได้
มี
ได้ขอไก่กี่ปีนาส่งมาน้ำแน่เนาะ
เขามี เขามี
จะเปิดดูตลอดทางนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
ชื่อกลุ่มไหนคะแม่ดา
ของเจ้าละมาน้ำกันเนาะ
อ๋อ เอฟ ซี ถามว่ากลุ่มไหนคะ กลุ่มเย็บพานบายสี
โอ้ตั้งชื่อกลุ่มไหม
มาจากร้อยเอ็ดไงปะดา
ตั้งกลุ่มแม่ตั้งกลุ่มแม่ว่ามีกลุ่มได้นี่
เจ้าจำไม่ได้บ่
ไม่เอฟ
กลุ่มไหนกลุ่มไหน
ติดต่อได้ยังไงกลุ่มไหน
ตั้งชื่อกลุ่มหรือยังเนี่ย ตั้งชื่อกลุ่มกันหรือยังเรา
อืม
เรายังไม่ใช่มืออาชีพนะเนี่ยกัน
โอ้โหท้องร้องจ่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังไม่มีกลุ่มนะคะ แต่อยู่ร้อยเอ็ดเนาะ
ตื่นเช้ามาท้องร้องจ่อยๆ
จ้าคนทองนี่แหละ
อยู่ร้อยเอ็ดโพนทองนะคะ
คนทอง
เย็บทั้งคืนนะครับ
มาจากไหนแม่ดา
เอฟซี
มาจากร้อยเอ็ดโพนทองนะคะคุณ
อ๋อ สวย
นี่ นี่
ๆนะครับเอฟ
นะคะคุณ
ซี ดูด้านหลังกัน
ธนิดานะคะ คุณภาษา
นะครับ
เอฟซีอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
อังกฤษนะคะคุณสมชายนะคะ
เอฟ ซี อยู่ตรงดู
สวัสดี
นี่นะครับ
การทำ
ค่ะ
เอฟ ซี
บายสีก่อนเนาะแอดแอนไป
ป้าดา
โอ้
อะไรหมาไล่หมา
เก็บทองเก็บเงินตรงนี้ก่อนนะคะเนี่ย
เย็บทั้งคืน
ด้วยค่ะ
ตรงร้านตรงตรงตรงเนี้ย
ไปด้วยค่ะใช่ อ่าพัน อ่าใบสีสวยงามมากค่ะแม่ดาค่ะสวยจริงๆนะคะ
ดูรอบๆกันนะครับซี
คุณดำรงนะคะขอให้
แล้วก็ดูรอบๆนี่นะครับก็เย็บทั้งคืนเลยนะครับซี
อืม เหมาะ
เมื่อคืน
ไป
ลุงหว่างก็มาขน
ดี
ลงจากรถนะครับ รถคันใหญ่ๆนะครับซี นี่มีทั้งก้อยเอ่อมีทั้งอ้อยทั้งต้นกล้วย ด้วยนะครับซี เมื่อคืน เมื่อคืนนี้ก็ลุงก็ให้ลุงหว่างลงมา ดูนะครับ นะครับแล้วก็อ่าเสี่ยงโชคกัน นะครับซีนู่น นะครับนี่ก็รถบายสี
โอ้สั่นเลย แข็งแข็งแข็งเลย
ครับ สวยงามสวยงาม
ขอพรมันบอกคะ
เดี๋ยวเราก็จะไป ทำงานต่อนะครับซี
คนทำบายสี
ห่างก็มีแล้วค่ะ
ที่จะมาขอพรบอก
เอา
ไม่เป็นคนทำเป็นคนทำทั้งหมดแต่ว่าอันนี้เป็นลูกมือ
ไปทิ้งตรงนั้นก็ได้ยกเอาไปตรงนั้นก็ได้
นะครับแล้วก็เราก็ชมบายสีกันเสร็จแล้วนะครับสี เราก็ เข้ามาสวน ก่อนนะครับสี เดี๋ยวเราก็จะไป ดูไปชม เลาะๆกันไปอีกก่อน <coughs> เราก็ยังคอแหบคอแห้งอยู่นะครับสี ดูสวยๆงามๆเดี๋ยวลุงหว่างก็พา เอฟ ซี ไป ดูไปชมโอ้โอ้โอ้ ใหม่ๆก่อนให้ เอฟ ซี ไปชมใหม่ ครับ ดูรอบบริเวณนี้ก่อน สวยงามมากเลยนะครับ เอฟ ซี ฝีมือจริงๆนะครับ ฝีมือมากๆเลย
นี่นี่นี่ตก มาแล้ว
เพราะเขาก็เคยมาทุกปีนะครับก็ถามก็ถามก็คุยเขาเมื่อคืน นะครับเขาก็มาทุกปีทุกปี
ไป
อืม เย็บทั้งคืน
ค้อนก็อยู่หัน ดอกไม้ก็สวยสวยเนาะ อันนี้ดอกสามสีตรงกลางเนาะ
เราก็ชมไปก่อนนะครับสิ ชมไปก่อนสวยๆ
นี่ดิ
สมเนี่ยสมว่าเจ้าภาพเนี่ย
อ๋อทำได้สวยครับสิ
เหลียงเออเฮ้ออะไรมีสีเหลียงดาวเหลียงทั้งนั้น
อืม ครับเอาเรื่องแบบนี้ สวยๆ นะครับดูฝีมือนะครับสิ สวยสวยสวย
ลูกชายผู้ปาด
นะอ๋ออันอันนั้นป่ะ
นั่นแหละผู้เพิ่นเฮ็ดลูกชาย
อ๋อ ครับ ก็ทำได้สวย
มันเป็นลูกหัวสร้างลูก
ยังสิเอาไส้คือกันเนี่ยป่ะครับอันนี้
ฮะ
อันนี้ อ๋อ
จะพูดไปเองเป็นล้านนะ เออ ซ้ายกับลูกไผ่
ครับ
อันนี้เป็นผู้ หัว ใหญ่เจ็ด
ครับ <laughs>
เฮ็ดไปกับสะบั้นไปพร้อม จะได้มีชีวิตชีวาเนาะแต่มันหนุนดึงอยู่
อืมนะครับอันนี้ก็ทำกันทั้งคืนเลยนะครับสี่ จนสอดแจ้งหนาว <laughs> หนาวหนาว
โอ้คนสวยตื่นแล้วลูกหนาวไหมคนสวย
อืม
หนาวไหม
หนาวไหมคะ
เออ
หนาวไหม
เออ
ผมบ่ผมหาบ่
ก็
อัน
จ้าปู
มาเสียบอันนี้ ก่อนไม่ได้เสียบ
หนาว
ไปเสียหมู
อากาศหนาวอยู่
ยากัน
นะชมก่อนนะครับ เอฟ ซี กำลังเย็บอยู่
ไปไม่เป็นเลยงานนี้เจอความหนาวเข้าไป
เออ
นี่ไง
เดี๋ยวถ้ากลางวันมันก็ร้อนนะ
เลย
เออ ครับ
ว่าน้ำหมอก
อืม เย็บแล้วนะครับ เอฟ ซี
ไปเดี๋ยวลงตรงนี้
สวยงามมากนะครับสี
นี่การ
นี่
กินมันห่อนเสีย
นี่ก็บายสีจะเอ่อ ต้อนรับปีใหม่นี้นะครับสี
ต้องข่อยบ่ แม่นแม่ มัน
แล้วก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ นะครับอันนี้ก็บายสี
ตามจำจิ้ว
เอามาเมื่อคืนนี้นะครับ
เอาเหี่ยว
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกคนนะครับ
มวนแท้เหมือนกัน
นี่ก็จะเอามาต้อนรับปีใหม่นี้ นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ